สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรากำลังกำลังอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ พันธุ์ เรียกว่าพันธุ์น้ำดอกไม้มันนะคะ ตอนนี้ คือจะมาถ่ายให้ดูว่าลักษณะที่เขาสุกเนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะไหน อันนี้เป็นผล เล็กมากเลยนะคะ มัน ผิดคาดยังไงไม่ไม่ทราบค่ะ เราก็ห่อไว้นะคะ คือลักษณะของผลเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีลักษณะเหลืองๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ มือกดเนี่ยนะมันจะนิ่มๆ คือแก่แล้วนะคะ เขาพร้อมที่จะหล่นได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อันนี้อันนี้ลูกพันธุ์เล็กนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ นี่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 เนี่ยค่ะ พันธุ์ใหญ่เขาจะลูกลักษณะนี้นะคะ ประมาณสัก เอ่อห้าร้อยกรัมหกร้อยกรัมเจ็ดร้อยกรัมอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ผลจะแตกต่างกัน คือถ้าหากว่าตรงท้ายผลเขาเนี่ยนะคะ มันนิ่มแล้วเนี่ยแสดงว่ามันแก่ อย่างเนี้ยถ้าปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งเขาสามารถที่จะหล่นได้ ถ้าเราปล่อยให้มันหล่นเนี่ยนะคะ ข้างในอ่ะมันจะช้ำแล้วก็ มันจะ เละ รับประทานไม่อร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเห็นว่าตรงข้างล่างเนี่ยมันเหลืองนะคะ สามารถที่จะเด็ดมันได้เลยค่ะ